อันนี้ก็มังคุดนะคะดกมาก ปีนี้มังคุดดกด้วยแหละ โหเยอะอะค่ะดูสิกำลังจะสุกโอ้โหเต็มเลย
โอ้ป้าเขาโทรมาพอดีเลย ฮัลโหลเพื่อนสงสัยเพื่อนนี้งวดนี้เพื่อนไม่โทรมาแต่เพื่อนคงไม่โทรมาหาแน่เลยผมยังคุยกันเมื่อกี้อยู่เลยเฮ้ยนี่มันจะบ่ายสองโมงเพื่อนไม่โทรมาใส่มันไม่โทรมาแน่งวดนี้
ดูดิคะเนี่ยมังคุดทั้งนั้นเลยค่ะ
อืมสงสัยมันคงไม่ได้มาแน่หรือเปล่าไม่รู้
โอ้โห
เอ้ยเมื่อกี้ผมใช่ผมยังคุยกับเพื่อนอยู่เลยเอ้ยคุยกับไอ้บัตรเลยเฮ้ยทำไมเพื่อนไม่โทรมาที่วะ
โอ้โหมังคุดมังคุดค่ะ เที่ยวนี้มังคุดเยอะ นี่ค่ะเรามาสวนมังคุดกันวันนี้
เดี๋ยวเดี๋ยว
เรามาสวนส้มโอแล้วเราก็เข้าต่อด้วยสวน มังคุดเลย แต่เงาะยังไม่เห็นนะคะ เห็นแต่มังคุด
เออ
เนี่ยค่ะ
ใช่ผมก็รอผมก็รอ
นี่นี่นี่ลูกมังคุดค่ะนี่นี่นี่ เนี่ย
โอเคโอเคจ้ะจ้ะจ้ะ
แล้วก็เมื่อกี้ได้ลูกสุกมาด้วยค่ะหนึ่งลูก นี่เลยค่ะนี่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 สุกค่ะ
เฮ้ยบ่ายสองกว่ามันรับได้อีกเหรอ
นี่ค่ะ มังคุดเยอะมากเลย ต้นเนี้ยดกค่ะ เนี่ยโอ้โหเนี่ย โอ้โหมีแต่ลูกทั้งนั้นเลยค่ะเนี่ย
อะไรบ้าแล้วบ้าแล้ว
เนี่ย
อะไรอะ
มังคุดค่ะมังคุดนี่ค่ะโอ้โหดูดิลูกดกมาก
ลูกยังอ่อนอยู่เลย
นี่ได้ลูกสุกมาแล้วหนึ่งลูก นี่ลูกสุก
เราเอาถุงเอาตะกร้าไปเนี่ย
เอาถุงไปดีกว่า
เออเฮ้ย
นี่ค่ะแถบนี้ก็เป็นมังคุดนะคะ นี่ค่ะ มังคุดทั้งนั้นนี่ค่ะ
โอ้ก็ถุงนี้ถุงเดียวก็พอแล้วนี่
ใช่ใช่เอาแค่ถุงนั้นแหละ ตอนนี้กำลังจะลงไปหา
จะได้เปล่าไม่รู้
เงาะนะคะ แต่ตอนนี้ก็ดูมังคุดไปพลางๆก่อน โอ้ปีนี้มังคุดดกมาก แต่มันยังไม่สุกเขาก็เลยยังไม่เก็บกันค่ะ
โทรหาอีนิดดีกว่าเฮ้ยวันนี้ไม่มีเลขเด็ดยังไงวะเนี่ย
นี่ค่ะโอ้โหเยอะ มังคุดค่ะมังคุด นู่นค่ะข้างบนก็เยอะนู่นน่ะโอ้แต่เขายังไม่สอยเพราะมันยังไม่สุก ค่ะ ไปหาเงาะกินกันนะคะคลิปมังคุดเอาไว้แค่นี้ก่อนค่ะ